จงหาค่าของ limit m บวกด้วย square root 25x กำลังสองลบ16ส่วนด้วย3ลบ x เมื่อ x ลู่เข้าใกล้ลบ infinity โดยที่ m เป็นค่าคงที่นะคะ ค่าคงที่นะคะ ให้นักเรียนนึกถึงตัวเลขใดๆนะคะ m ของเรานะคะ เป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นตัวเลขนะคะ ฉะนั้นนักเรียนไม่ต้องตกใจไปนะคะ เราไปพิจารณาโดยวิธีการของเรานะคะ โดยวิธีการปกติ ขั้นแรกนะคะ เวลานักเรียนทำนักเรียนก็ต้องพิจารณาก่อนว่า limit ของเรานะคะ เป็นรูปแบบ IF หรือเปล่านะคะ เราก็จะทำการ take limit เข้าไปเนาะ ก็จะกลายเป็น lim ได้เป็น m บวกด้วยนะคะ square root 25 ลบ t นะ infinity นะคะกำลังสองลบ16นะคะ3ลบ infinity ลบ infinity ซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นักเรียนลองพิจารณานะคะ ตัวนี้ของเรา ปรากฏว่ามันเป็น infinity ไหมคะ ตัวเศษ มันเป็น infinity ไหมคะ infinity คูณอะไรก็ได้ infinity ถูกปะ เราลบออกก็ยังคงเป็น infinity ตัวข้างบนทั้งหมดทั้งมวลข้างบนก็คือ infinity นะคะ เช่นเดียวกับตัวข้างล่าง 3 บวก infinity ก็ได้ infinity นะคะ ฉะนั้นปรากฏว่ารูปแบบดังกล่าวคือรูปแบบของ IF พอเป็นรูปแบบ IF นะคะ เราก็ทำการใช้เทคนิคการหา limit โดยแบบอะไรดีคะ ข้างบนของเรามันคือพหุนามไหมคะ รูปแบบของพหุนาม ข้างล่างก็เป็นรูปแบบของพหุนามไหมคะ ข้างบนก็พหุนาม ข้างล่างก็พหุนาม ดังนั้นเราจะใช้เทคนิคการหา limit infinity โดยใช้พหุนามหารพหุนามนะคะ ฉะนั้นเวลาเราพิจารณาพหุนามหารพหุนามนะคะ เราจะมองว่าค่า x ของเราหรือก้อนที่มันมี x ของเราตัวนี้นะคะ มันจะมีค่ามากนะคะ นักเรียนลองคิดนะคะ ถ้าสมมติ x ของเราเป็น 4 เป็น 5 ไม่ว่าจะ x ของเราจะเป็น 100 อ่ะ ก้อนนี้ของเราจะมีค่าแปรผันไปตามค่า x ที่ลู่เข้าใกล้ลบ infinity นะคะ ค่ามันจะมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆ ผิดจากตัวนี้นะคะ กับตัวนี้เนาะ ถ้าตัวนี้กับตัวนี้นะคะ มันจะคงที่คือแค่ 16 นะคะ ไม่ก็ตัวเลขใดๆ ซึ่งค่าดังกล่าวนะคะ เป็นค่าที่น้อยมากเมื่อเทียบกับตัวนี้นะคะ เช่นเดียวกับตัวนี้นะคะ x ของเราถ้ามันแปรผันไปเรื่อยๆตาม infinity ถูกไหมคะ ถ้า x ของเรามีค่ามากๆ เมื่อเทียบกับเลข 3 เลข 3 ก็จะไม่มีผล ดังนั้นเวลาเราคิดคำนวณนะคะ เราจะประมาณค่าของลิมิตนะคะ ของเราให้เป็นค่าตัวที่มีค่ามากๆนะคะ ซึ่งค่ามากๆก็คือค่าตัวที่ครูไฮไลท์เนาะ ก็จะกลายเป็นลิมิตนะคะ ประมาณได้เป็นลิมิต square root 25 x กำลัง2ส่วนด้วยลบ x เนาะ เมื่อ x ลู่เข้าใกล้ลบ infinity ทีนี้ก่อนที่จะ take limit เข้าไปนะคะ ครูขอให้นักเรียนจัดรูปก่อนนะคะ เพราะถ้าเกิดว่ายังคง ถ้าเกิดว่า take limit เข้าไปทันทีนะคะ ก็จะปรากฏว่าได้ตี้ส่วนตี้นะคะ ก็ไม่ต่างอะไรจากอันเดิมนะคะ ฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราควรจะจัดรูปก่อน มันก็จะกลายเป็นลิมิตเมื่อ x ลู่เข้าใกล้ลบ infinity เนาะ 25 นะคะ ถูกถอด square root ได้ 5 นะคะ x นะคะ ถูกถอด square root ได้ x นะคะ โดยที่การหาลิมิตนะคะ นักเรียนจะต้องทำการใส่ absolute ให้มันด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเราถอด square root ออกมาถูกไหมคะ ค่าดังกล่าวยังไงก็ต้องได้เป็นค่าบวกเสมอนะคะ ฉะนั้นเราต้องทำการใส่ absolute ให้มันด้วยนะคะ ทีนี้ absolute ของเรานะคะ ก็จะแปรผันไปตามค่านะคะ ค่าของเราก็จะกลายเป็น เราบอกว่าเราสนใจลบ infinity ขอโทษที เราก็จะได้เป็น เราสนใจลบ infinity ถูกไหมคะ ฉะนั้น absolute ของเรา เราก็บอกว่าตัว 5x นะคะ เรายังไม่ได้ถอดลิมิตเนาะ ตัว 5x ของเรานะคะ เราจะบอกว่ามันคือลบนะคะ เพราะว่าเราบอกว่าเราสนใจลบ infinity ฉะนั้นไอ้ absolute ของเราก้อนข้างในของมันนะคะ จะเป็นค่าลบตามสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ ครูก็เลยว่าครูถอด absolute ออกเลย แล้วก็บอกว่าก้อนข้างในของ absolute ของครูมันคือค่าลบนะคะ คราวนี้นะคะ ลบหารลบยังไงก็ได้เป็นบวกเสมอใช่ไหมคะ แล้วก็ x กับ x ก็หมดไปนะคะ ดังนั้นกลายเป็นลิมิตของ 5 นะคะ เมื่อ x ลู่เข้าใกล้ลบ infinity นะคะ พอ take limit ให้กับค่าคงที่นะคะ ก็จะได้เป็นค่าคงที่ตัวนั้นนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็น 5 นั่นเอง ทีนี้ขอพูดเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะคะ เผื่อใครงงนะคะ absolute ของเรานะคะ มันมีนิยามว่า ลบ a absolute ลบ a มีค่าเท่ากับ a แล้วก็ absolute บวก a ก็มีค่าเท่ากับ a ฉะนั้น ค่าที่อยู่ภายใน square root นะคะ เป็นได้ทั้งค่าบวกและก็ค่าลบ ข้อนี้ของเรานะคะ เราเลือกก้อนข้างในของเราเป็นค่าลบนะคะ เพราะว่าให้มันสอดคล้องกับลิมิตที่โจทย์ต้องการนะคะ ประมาณนี้นะคะ